พุ่นหมาดำนอกหน้าต่างพุ่นน่ะ โอ้พุ่นออลิเวอร์พุ่นน่ะสองตัวพุ่นน่ะ บ่หมาอยู่นอกหน้าต่างพุ่นน่ะเล่นตั้งในตั้งในพุ่น แล้วดูแม่จอด จะมาดูเพื่อนไหม มองอะไร บังบัง ไปดูสิพ่อมาไหมไปดูสิเร็วๆ ไอ้ใครปากม่อมๆนั่นฮะบักลาติ บักลาไปนอปากม่อมๆนั่นนอ ไอ้ตอดเหรอไอ้จอดเหรอจอด หอมหน่อยได้ไหมเห็นปากมันแนมแต่ก็อยากหอมปากมัน ปากม่อมๆนั่นหืมปากม่อมๆน่ะ ให้แม่หอมหน่อยเร็วเร็วมาคิดดื้อ เอา ง่วงนอนเหรอแจ็ค ไปเล่นหิมะมาแล้วก็ง่วงนอนเหรอลูกอืมไอ้หมูแจ็คแม่น่ะ ไอ้แจ็คหมูหมูแม่เนี่ยฮะ ไอ้ตัวเล็กไปไหนเนาะไอ้ตัวเล็กนะฮะไอ้ตอดไปไหนเนาะ เดี๋ยวแม่พาเอาไปเล่นไหมเนาะเดี๋ยวแม่พาไป นอนเล่นสักก่อนเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวนอนเล่นไปก่อน เดี๋ยวแม่พาไปเล่น จอนหิวข้าวไหมลูกหืม กินอันนั้นก่อนเร็วเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวแม่ทอดไก่ให้ ตอนเย็นจะเป็นไก่ทุกวันนะไก่กับปลา อาหารตัวเองนี่กินตอนเช้า ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อขี้ดื้อ ขี้ดื้อสุดหล่อไหมขี้ดื้อสุดหล่อไหมบอกแม่ก่อน หืม คิดถึงพี่ไหมลูกหืมคิดถึงพี่สาวไหม คิดถึงพี่สาวไหมพี่สาวหนูจากไปแล้ว เคยกอดเคยนอนน้ำกัน เลียหัวให้กันเป็นครั้งสุดท้ายอยู่ ฮ้องหากันเออ เอา ใครทำอะไรตรงนั้นน่ะพี่จอร์ดพี่จอร์ดหิวเหรอลูก เดี๋ยวให้แม่ไปทอดไก่ให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ก็เริ่มมีตุ่มขึ้นมาแล้วไม่ใช่ตุ่มหรอกมันเป็นก้อนเนื้อ ก้อนซีส อะไร ประมาณ เริ่มนิ้วก้อยแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปหาหมอเหมือนกันตัวเนี้ย กลัวมันจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้อีก ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ถึงปีเลยนะเสียไปสองตัว เสียชีวิตไปสองตัว ตัวผู้ ห่างกันเจ็ดเดือน แมวแสนสวยก็จากไปสองวันที่แล้วสามวันที่แล้ว เหลือแต่ตอนนี้แหละที่รักแม่เนี่ยนอนด้วยกันนะเนี่ย ตอนนี้เรานอนด้วยกันกับแม่เนี่ย นอนห่มผ้าด้วยกันเนี่ย อีกสองตัวนอนกับพ่อแล้วก็ไอ้จอร์ด แม่นอนกับตัวนี้กับไอ้แจ็ค พี่ดีเนาะ อยู่อยู่ใกล้แม่อยู่กับแม่ อยู่กับคน นั่นรอแม่ไปนอนนะสิ เดี๋ยวแม่ก็นอนลูกเดี๋ยวแม่ก็ไปนอน อืมเริ่มก่อกวนแล้วหน่วยก่อกวนน่ะ แล้วพี่ดีเนาะ มันบอกยากเนาะไอเด็กตัวนั้น ไอเด็กจอร์ดมันบอกยาก หมาแมวเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย เต็มบ้านเลยเดินเส้นซ่านกันไปหมด กว่าจะนอนได้แต่ละคืนเนี่ยนะ ที่นอนใครที่นอนมันนั่นแหละ แบ่งกันนอน นอนกับแม่นอนกับพ่อ ตื่นก็คือเก่าตื่นตีสี่ตีห้า เสมอนี้ จอดตื่นตีห้าแล้วจอด ปกติตื่นตีสี่ทีนี้แม่ก็ง่วงนอน น้าเหมียวเนาะ แมวแสนสวยพี่จอด พี่จอดทำอะไร แม่รู้แล้วลูกเดี๋ยวแม่ไปทำให้ของตัวเองก็มีเว้ยไม่กินเว้ยล่ะ มั่งเนี่ย กับข้าวกับของบ่กินเด้ รอกินกับคน นอกจากกินข้าวของแม่แล้วบัดนี้ ก็ค่อยกินของตัวเองก่อนนอนนะนะ สลัดปันหมา ต้องพี่แจ็คแน่พี่แจ็คโอ้โหได้พี่แจ็ค ต้องพี่แจ็คแน่โอ้โหเด้พุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นหาแต่แนวเฮ็ดได้นั่น